หน้าที่ความลงร้าย ของความยุติธรรม วันนี้แหละ คือวันตายของแกพวกปีศาจสีเขียวจัดการมัน เฮ้ย
โอ้ยยอดเลย
ยอดมากเลย
ไรเดอร์
Earth Rider ไอดอลเลยอ่ะ โอ้ยว่าแต่ว่านายอ่ะชอบสีไหนเลย Earth Rider
เราเหรอมันต้องสีแดงอยู่แล้วดิโหเป็นหัวหน้านี่โห
สีแดงสุดยอดมากเลยอ่ะ
ยอดเลย
ใช่ใช่แล้วก็ว่าสีแดงสุดยอดมากเลยอ่ะ
แล้วนายอ่ะนายชอบสีไหนอ่ะ
ส่วนเรานี่ชัวร์อยู่แล้ว เราเนี่ยชอบสีเหลืองโอ้โหสีเหลืองแบบ โอ้โหท่านี้แบบ
ใช่ใช่เลยใช่เลย
โคตรเท่เลยอ่ะเท่มากๆเลยอ่ะเฮ้ย แล้วนายอ่ะนายชอบสีไหน
เราเหรอ อืม เราชอบ สีแดงแล้วก็สีเหลืองแต่ว่า พวกนายก็ชอบหมดแล้วนี่ งั้นคงต้อง เอ๊ะ สีส้มสิเราชอบสีส้มเฮ้ย
นายเป็นคนตลกนี่
สีส้มนะ
สุดยอดมากเลย
ก็สีแดงกับสีเหลืองไง
สีแดงไหนสีแดง
สีเหลืองดิสีเหลืองนี่มาเลยโอ้
ไม่เป็นไรหรอกสีเขียว แต่ยังไงวันนี้ เราต้องขอขอบใจพวกนายสองคนมาก ที่มาช่วยกัน ปราบปีศาจ วันนี้สำเร็จไปด้วยดี วันหน้า เราต้องทำให้ดีกว่านี้ ส่วนวันนี้เราต้องขอขอบใจนายมาก พวกเราไปพักกันได้แล้วไป
เฮ้ย สีเขียว นายอ่ะอย่าน้อยใจไปเลย ถึงนายจะมีพลังน้อยกว่าคนอื่นอ่ะ แต่นายอ่ะ ก็เป็นหนึ่งในซุปเปอร์ฮีโร่ผู้ผดุงความยุติธรรมนะ นายสุดยอดอยู่แล้ว
เฮ้ย สุดยอดสุดยอดอะไร พลังของนายอ่ะมันด้อยที่สุดแล้วในสามสีเนี่ย
มันก็จริงอยู่อ่ะแต่ว่านายอ่ะเป็นคนดีเป็นผู้ผดุงความยุติธรรมอ่ะถึงยังไงอ่ะ ใครๆอ่ะก็ต้องชื่นชมตัวนาย
แล้วมันจะได้อะไรอ่ะใครชื่นชมอ่ะเห็นไหมเมื่อกี้เขาชอบสีแดงกับสีเหลืองอ่ะเพราะพลังมันเยอะไง ตัวเจ้ามันมีอะไรอ่ะมีอะไรดีอ่ะโอ้
นายอย่าไปฟังนะ นายมีจิตใจที่ดีงามไง
เฮ้ยเงียบไปเลย เจ้าสนใจไหม ผลไม้ปีศาจที่อยู่ท้ายหมู่บ้านเนี่ย ถ้าเจ้าได้ลองลิ้มรสเข้าไปนะ พลังของเจ้า ต้องเพิ่มขึ้นเป็น2 เท่าแล้วใครต่อใครเนี่ย ยกย่องและสรรเสริญในตัว Earth Rider สีเขียวไง
ไม่ได้นะ นายจะไปแตะต้องมันไม่ได้นะ มันเป็นผลไม้ต้องห้าม นาย อย่าทำอย่างนั้นนะ
เพื่อฝีมือของนายความเก่งของนายชื่อเสียง คนยกย่อง โอ้
ไม่ได้ไม่ได้เลยอันตรายแล้ว สีเขียว
หมู่บ้าน
นายอย่าทำอย่างนั้นนะ นายจะไปแตะต้องมันไม่ได้นะ
ดีมาก นิดเดียวนะ
สีเขียว อย่า อย่า อย่า
ง่ายๆนิดเดียว ง่ายนิดเดียว กัดมันเข้าไป กัดมันเข้าไป เฮ้ยดีมาก ดีมากเจ้าสีเขียว
ไอ้เจ้าสีเขียว สีเขียวมัน
ยังไงอ่ะ
ไงดี
ในที่สุด สำเร็จจนได้
การรู้สึกมันมีพลังมากมายเลย เข้าไปเลยเนี่ยกระชอบ กระชอบ อะไรเนี่ย ทำข้า กระชอบเลย รุนแรงจริง มีพลังแล้ว
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วย
น่าเกลียดสัตว์ มารังแกชาวบ้านเขาใช่ไหม วันนี้แหละเป็นวันตายของแกอีกรอบ สีเหลือง ย้ายมัน สีเหลืองสีแดง พวกท่านไม่ต้องถอยไป วันนี้แหละ ข้าขอจัดการไอ้พวกนี้เอง เป็นไงกันลุยไปเลยสีเขียว
สีเขียวสุดยอดเลยอ่ะเนี่ยฮีโร่ที่เรานับถือมาตั้งนานแล้วอ่ะไอดอลเราเลยอ่ะ
ครั้งเดียวเลย
โอ้โหสุดยอดจริงเลยอ่ะ
สีเขียว นี่นายทำอย่างนี้ได้ไงอ่ะ พลังที่นายมีอ่ะ มันสุดยอดไปเลย
ผ่านนี้ของนายอ่ะเนี่ย
ไม่น่าเชื่อ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน อย่าไปเชื่อ เราแอบไปเห็นมา ไอ้เจ้าสีเขียวน่ะมันไปเก็บเอาผลไม้ปีศาจท้ายหมู่บ้านมากินสีเขียวมันไม่ได้เก่งจริงหรอก
นี่เจ้า เอาอะไรมาพูด
พูดบ้าเลยเจ้านี่เราพูดจริงๆเราเห็นมากับตาเลย
จริงแล้วสีเขียว นี่นายไปหยิบเอาผลไม้ของปีศาจมากินอย่างนั้นเหรอ นาย เราผิดหวังในตัวนายมากสีเขียว แต่นี้เป็นต้นไป นายไม่ต้องมาช่วยพวกเราอีก
เราขาดกัน
พวกเราสองคนอ่ะจะตัดนายออก เราเป็นหน้าที่ของพวกเราแค่สองคนเท่านั้นส่วนนายอ่ะออกไปเลยสีเขียว
โอ้ยเจ้าสีเขียวไม่ได้เก่งจริงบอกแล้ว
ไป เรานึกว่าจะเก่งจริง
แค่ผลไม้ปีศาจแหละ
เรานึกว่าจะเก่งจริงอยู่
เราอุตส่าห์ชื่นชม
ใช่ โอ้ ไม้ปีศาจ
ไอ้เนี่ย ข้าแค่อยากทำดี ไม่นะ เกิดอะไรขึ้น
สีเขียว นายอ่ะ ยังกลับตัวกลับใจเป็นคนดีให้ทันนะ นายลองคิดดูดีๆสิ นายอ่ะเป็นซูเปอร์ฮีโร่มาก่อน ยังไงซะ สักวันหนึ่งอ่ะ เราก็เชื่อว่าต้องมีคนให้อภัยนาย
ให้อภัยอย่างนั้นเหรอ ยังไงข้าบอกเจ้าแล้ว พลังของเจ้า เพิ่มขึ้นเป็น2 เท่าเลยใช่ไหม
นี่เดี๋ยวก่อน นายดูร่างกายสิสภาพร่างกายนายตอนนี้ มันเหมือนคนซะที่ไหนล่ะ นายกลับตัวทันนะ
จะไปกลับตัวทำไมอ่ะ เอาอีกสักลูกเป็นไงพลังนายจะเพิ่มเป็น4 เท่า5 เท่า6 เท่าไงเล่า
ไม่ได้นะ นายจะไปแตะต้องมันอีกไม่ได้เลยเด็ดขาด นาย ตัวกับใจที่เถอะสีเขียว
ไหนๆเจ้าก็มีพลังขึ้นมาขนาดนี้แล้วชื่อเสียงเจ้าก็ ไม่มีใครสนใจเจ้าแล้วเจ้าจะไปแคร์ทำไมอ่ะเจ้าคิดดูเองแล้วกัน
ลองคิดดูดีๆสีเขียว
คิดดูเองแล้วกัน
นายลองคิดดูดีๆ ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
เฮ้ยนี่นะ เอาอีกแล้วนะพวกแก พวกปีศาจ คนไม่จำวันนี้แหละข้าจะล้างบางพวกแก สีเหลือง จัดการมันเลย เฮ้ย ข้าขอแก้ตัวอีกทีนึง
โอ้
นี่สีเขียว เจ้าออกมาทำไมอีก ข้า ไล่เจ้าออกแล้ว จะมีหน้าออกมาอีก ไม่จำใช่ไหม ออกไป
ได้
สีเหลืองไม่ต้องไปสนใจมันเราจัดการเลย
โอ้สุดยอดจริง โอ้ยสีเขียว
โอ้ ขาข้าเจ็บเหลือเกิน
มันเป็นอะไรหรือเปล่า
เฮ้ย เจ้ามันสีเขียวไม่ต้องมายุ่งเลยนะ
ฉันก็อยากช่วยท่านอ่ะ
ไม่ต้องเลย แค่ตัวเจ้าเองอ่ะ เจ้ายังเอาไม่รอดเลยจะมาช่วยข้าทำไม โอ้ยเอาตัวเองให้รอดก่อนเถอะ ไปเองก็ได้
อะไรกันเนี่ย ข้าแค่อยากช่วยอ่ะ
สีเขียว ไม่เป็นไรหรอก อย่างน้อย นายก็พยายามที่จะกลับตัวเป็นคนดีแล้ว เราเชื่อว่าสักวันหนึ่งเนี่ยต้องมีคนเห็นความดีของนาย
ฮ่า ใครไม่จะไม่เห็นความดีของเจ้าแล้ว เจ้าก็เห็นอยู่นี่นะใครมันสนใจเจ้าล่ะอยากช่วยอะไรอ่ะเขาไล่เจ้าหนีหมดแล้ว
นายอย่าไปฟังนะ นายต้องยืนหยัดในความดีของนายไว้ นายเป็นฮีโร่นึกไว้สินายเป็นฮีโร่
ฮีโร่ที่กินผลปีศาจอย่างนั้นเหรอ <laughs> ฟังแล้วตลกสิ้นดี
นายก็แค่เผลอพลั้งพลาดไปบ้างธรรมดา คนเราก็ต้องมีผิดพลาดเป็นธรรมดา สังคมต้องให้อภัยนายแน่
ใคร มันจะไม่ให้โอกาสเจ้า
นายลองคิดดูดีๆแล้วกัน
ไม่ เราแค่อยากกลับตัวเป็นคนดี ทำไมกันนะ ทำไมสังคมไม่ให้โอกาสเราเลย แล้วต่อไป ข้าจะทำดี หรือจะทำชั่ว
ถ้ามันเป็นอย่างนี้ต่อไป แล้วข้าจะทำยังไง
ก็ทำชั่วไปเลยสิ
เราต้องทำดี
จะไปสนใจมันทำไมเล่าไม่มีใครสนใจเจ้าแล้ว
ข้าขอแค่โอกาสอะ มีใครจะให้ข้าได้บ้างไหม
ไม่มีแล้วตอนนี้
นี่ต้องมีสักคนนี่
มันไม่มีแล้ว
ที่จะให้โอกาสเจ้า
มันไม่มีแล้ว
ต้องมีสิ
ไม่มี
ยืนหยัดในความดีของเจ้าไว้
มันไม่มีแล้วเจ้าทำชั่วต่อไปเลย
มันต้องมี
เจ้าทำชั่วต่อไป
นายต้องยืนหยัดในความดี
เจ้าทำชั่วของเจ้าต่อ
นายเคยเป็น
แล้วพวกท่านล่ะ
ไปเลย
เคยให้โอกาสพวกเขาไหม
มันไม่มีอยู่แล้ว
มันต้องมีสิ
เจ้าทำชั่วของเจ้าต่อไปเลย
นายต้องยืนหยัดในความดีของนาย นายเป็นซุปเปอร์ฮีโร่มาก่อนอ่ะ
พวกคุณจะมาอะไรกันอยู่